รู้ก่อนเล่น
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการรู้ก่อนเล่นอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Treasure Wild นะครับผมเป็นเกมใหม่ของค่าย Pragmatic Play นะครับผมเกมนี้ก็ จะมีฟีเจอร์ตามนี้เลยนะครับผมนี่ครับนี่ก็ตัวแพงก็คือมงกุฎนะครับผมแต่ว่าเกมนี้ความพิเศษของมันก็คือถ้าสมมติได้ Y เข้ามาเนี่ยครับมาพร้อมเหรียญนะจะมีเงินปรากฏอยู่บนเหรียญเนี่ยเหรียญจะถูกเก็บเข้ามาในกล่องและเข้าทันทีนะครับผมก็คือจะเก็บเข้ามาทันทีนะครับผมเกมนี้เล่นง่ายๆเหมือนกันครับมาครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันเป็นยังไง นะครับนี่ฮะอย่างนี้เลยครับวายเข้าทั้งหน้าอย่างนี้ก็โหเบิ่มเบิ่มไปเลยฮะ นี่ครับ 1,200 หมุนไปก่อนนี่ครับนี่ครับกล่องก็จะเก็บเหรียญมาพอเก็บเหรียญมาอย่างนี้เราก็คือจะได้จำนวนเงินตามนี้ไปเลยนะครับผมจำนวนเงินตามที่กล่องเก็บเหรียญเข้ามาได้นะครับโอ้โหเยอะจริงๆฮะนี่ฮะเข้าอยู่แล้วฮะโอ้โหเข้าง่ายจริงๆครับ นะครับผม อย่างนี้เลยนะครับผม ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับเนี่ยโอ้โห มาครับเดี๋ยวเราลองมาซื้อ free spin กันให้ดูดีกว่าครับว่า free spin จะเป็นยังไงนะครับผมขอซื้อแบบเป็น15เหรียญเลยนะครับก็คือ15เหรียญเต็มหน้าจอนะครับผมถ้ามี15เหรียญเต็มหน้าจอในเหรียญจะถูกเก็บเข้าด้านขวานะครับจะเห็นว่าเงินทั้งหมดจะเป็น 3,975 บาทแต่ว่านั่นไม่ใช่เงินที่เราได้นะครับจะมี9 free spin ซึ่งถ้ากล่องมา1กล่องเนี่ยก็จะได้ 3,975 ไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โหซูเปอร์ไปก่อนแล้วฮะ 7,950 ช่องเราบอกเลยฮะใส่หนักใส่เต็มตลอดนะครับนี่ครับถ้าได้เหรียญมาก็จะบวกจำนวนแบบบวกตังเพิ่มเข้าไปนะครับผมก็ลุ้นให้กล่องมาเยอะๆนะครับ มาฮะลุ้นว่าจะมาอีกไหมครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องลุ้นสัญลักษณ์อย่างเดียวนะครับนี่ครับลุ้นเงินเข้ากล่องแล้วก็ลุ้นให้กล่องมาเยอะๆครับเกมนี้กล่อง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 โหกล่องไม่ออกเลยมาแต่เหรียญเพิ่มเงินเข้าไปกล่องกล่องนะครับลุ้นกล่องก่อนตอนนี้โอ้โหกล่องไม่มาเลยเพิ่มแต่เหรียญกล่องจะมาบ้างไหมฮะกล่องจะมาบ้างไหมครับกล่องจะมาบ้างไหมไม่มากล่องจะมาบ้างไหมกล่อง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 โอ้โหกล่องไม่ออกเลยทุเรศดี